ต้องเหรอ
คนคน
เรือมี
ข้างคนอย่างนี้
ตีข้าวอ่ะ
เนี่ยจบกันในดังจบนะ
ไอ้บอสบอลติวเนี่ยให้เจีย
怪那是片做的就不不人吧，敢做哎，你做不人呢？
แต่ฉันเทปะ
เสียงใครหรอ
还有是搞零嗨嗨啊。
เรื่องในวางสายด่างไอ้ในเอ็มนี่ด่างอะต้องมาแบบเตต้าหรอน้ำดาวของอันเนี้ยส่งของช้าสุดแล้วในหนองแคอะพี่ของเจแอนทีอ่ะอ่ะอันเนี้ยเอาไปฝากเมียไว้ฝากเด็กดิ
ฝาดเด็ก นี่นี่นี่รอยำนี่รอยำ
นะปู่เจ๊เนี่ยอ้วนเจ๊เนี่ย
จานว่าไง เรือจะเปียกเปียกไหม
นะอ้วนอ้วนเจ๊เนี่ยปู่เจ้า
นี่สายยางมีอยู่กลัวอะไร
กลัวจะเรือไม่เปียกนะไม่เปียกนะ
กลัวทำไมแค่เรือ อ่ะส่งมาแค่นั้นส่งรถสุน่ะ
การพูดได้เลยขอ
อ่าทำอะไร
ไปขอ
จาน
ทำอะไร
เรือจะเปียกไหมเนี่ยคืนนี้
ขอลงไปขอลงนี่ไปขอบ้านนู้น
ฮะ
ขายทิ้งเมื่อผมจะซื้อใหม่เรือ
เลย พอขึ้นมาปลามา
ขอไข่เปียกก็พอดูตรงนี้แล้ว มือไม่เปียก
มาถามซื้อบอกเอาไปเลยไม่ต้องซื้อเออ
กำลังจัดงานแต่ง
ดูทรงนี้อาจารย์
ไปจอดตรงนี้เลี้ยวบ้านมา
ไม่
นี่น่า
จอด
อร่อยหรอก
จะเรือไม่เปียก
ไม่จอดหน้าบ้าน
แคนอยู่ไหน
แล้ว
เดี๋ยวรถหายเดี๋ยวของหาย
น้องแคนอยู่ไหน
ปลาเปีย
พริกก็ไม่มี
แต่แกก็เอากระปุกกาแฟอะไรมาให้
อ้าว เพิ่มนี่มันเยอะอ่ะเดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาพริกลาบไปก่อนเหรอ
ให้เลือกเลยนะโหตัดกันไซส์โลกว่าโลสี่โลห้าตัวละตัวละตัวละตัว
นี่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 ผัดเผ็ดตะภาพ อาจารย์ทำมาเหมือนกัน
สภาพไปหามาเอง
ใช้งานคนแก่
นี่ตอนนี้ อันนี้ยำยำไก่
ใส่หมดเลยเนี่ย เมื่อกี้มันเหมือนน้อยแต่ตอนนี้เยอะ
อื้อเก็บไว้มันขึ้นลา
โอ้โหจานพริกไม่ธรรมดาเว้ย
บอกแซม
ครับ
อันนี้อะไรนะ
ระดับประเทศ
ดินทรายเหรอ
ดินทรายดิ
ดินทรายเต็มเลยนะ
ดูดิมึงดูดิเนี่ยดินทรายทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยตัวเนี่ย กินไข่ปลาไม่พอมากินไข่กูนี่ สวยอะ
ไข่เป้งเลย
โคตรโหตึงทุกตัวเลยไข่ยอม
ตึงที่ตัวนะ
นี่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 
อันนั้นมันไม่เอาไม่อร่อย
ใช้งานมาแล้วเมื่อคืน
นี่
อ่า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 สู้สู้นี่โอ้โหไซส์เกือบยี่สิบโล ถ้าได้ยี่สิบตัวนะได้ยี่สิบโลนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าโอ้โอ้โห ขอได้คลิป หลุดก็หลุดไป ขอได้คลิปว่า <laughs> นู่นทัวร์อยู่นู่นทัวร์อยู่นู่น เป็นไงทัวร์